ตอนแนวทางการใช้ยารักษาตนเอง
ก็ป่วยเหมือนกันเป๊ะทำไมจะกินยาเพื่อนไม่ได้ล่ะ
นี่เธออาการป่วยแบบเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นโรคเดียวกันซะหน่อยอาหารเป็นพิษปวดท้องไหมล่ะ
ปวด
ไส้ติ่งอักเสบปวดท้องไหม
ก็ก็ก็ปวดสิโอเคโอเคโอเคอะแล้วถ้าเป็นโรคเดียวกันเลยล่ะ
นี่เธอเด็กกับผู้ใหญ่ป่วยโรคเดียวกันกินยาปริมาณเท่ากันมะ
เออเอออืมไม่เท่า
ก็ใช่สิเพราะว่าแต่ละคนน้ำหนักส่วนสูงน่ะไม่เท่ากันปริมาณยาที่ต้องการจึงไม่เท่ากันไง
อะอะอะสมมุตินะครับสมมุติถ้าน้ำหนักส่วนสูงเท่ากันเป๊ะล่ะ
ก็อาจจะมีอาการแพ้ยาที่แตกต่างกันก็ได้นี่เช่นยาปฏิชีวนะเพนิซิลลินบางคนแพ้บางคนไม่แพ้
ว้ายป่วยเหมือนกันใช้ยาตัวเดียวกันกับของเพื่อนก็ไม่ได้
นี่ถามจริงนะทำไมต้องอยากกินยาของเพื่อนด้วยล่ะ
แบบว่าจะได้ประหยัดไง
เฮ้ยก็เข้าใจอะนะอาการป่วยเล็กๆน้อยๆปวดหัวเป็นไข้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียถ้าไม่รุนแรงหรือมั่นใจว่าเคยกินยาตัวเดียวกันมาก่อนก็พออนุโลมได้บ้างแต่จะให้ดีเนี่ยไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรจะดีกว่านะ
รับทราบ
และที่สำคัญถ้ากินยาแล้วมีอาการผิดปกติคลื่นไส้อาเจียนผื่นขึ้นท้องเดิน
ก็ต้องหยุดยาสิจะบ้าเหรอใครจะไปกินต่อ ไม่ควรกินยาของคนอื่นถึงแม้จะมีอาการป่วยเหมือนกัน
เพราะปริมาณยาที่ร่างกายของแต่ละคนต้องการนั้นแตกต่างกันแถมอาการแพ้ยาก็แตกต่างกันด้วย
อ่านฉลากยาให้ดีทำตามฉลากอย่างเคร่งครัดค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ORYOR Smart Application หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา